สวัสดีเอ่อพี่น้อง FC สุขุมสุขคนครับที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับอ่าผมนุ๊กธนดลนะครับ ผมเป็นนักร้องแล้วเป็นคู่จิ้นกับป๊ายปายโอริโออ่าก็ตอนนี้ก็มีมีผลงานเพลงคู่กันก็มีต้าวานรังนั้นต้าวานอ่าพลังวิเศษ อันนี้อันนี้คือเพลงคู่กัน ส่วนเพลงเดี่ยวผมก็จะมี <laughs> อย่างแนวะโพสต์สุดท้าย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปโบกมือ bye bye ไทยลาวเมืองดาวเดียวกันฮักเด้อให้อายไปทรงเด้อวนเวียน
มึงจะขนาดกูพูดคนเดียวได้ไหมเมื่อกี้กูยังไม่พูดจบเลย
เออ
กูลากันนี่
นั่นแหละครับฝากติดตามน้ำด้วยครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube ก็ได้ นุ๊กธนดลหรือว่านุ๊กปายก็ได้ ก็จะขึ้นขอบคุณครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้อันนี้ศิลปินใหม่ครับ อันนี้ผมแนะนำครับศิลปินใหม่อันนี้ครับ
จับมือเลยครับ
นี่จะหาลอยไหมครับอ้าว
สวัสดีครับ ผมจูเนียร์พนมกรครับ จูเนียร์พนมกร
ค่าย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 ศิลปิน
เอาต่อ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 
ค่ายอะไรค่ายอะไรค่าย
เอาให้สิงครับบอสรับมานะครับให้สิง
สิกครับ
เวลาไปเวลาไปออกคอนเสิร์ตหนึ่งมึงจะไม่สองป้ายเลยเหรอวะกว่าจะมีคอนเสิร์ตหนึ่งอ่ะ
อัน อันนี้ไม่มีเพลง แต่ว่าเป็นเป็นน้องผมครับ เอามาอยู่ด้วยเฉยๆครับ ผมฝากติดตามด้วยครับ
ไม่ได้ตั้งไงวะจูเนียร์พนมกร
ครับผมสวัสดีอ่าพี่น้องบ้านนนเมียงทุกคนนะครับ
นนเมืองครับ
นนเมืองแม่นบ่
นนเมืองครับผม
บ้านนนเมืองทุกคนนะครับ ผมก็ชื่อว่าโจทวัชชัยนะครับ ผมนักร้องจากค่ายสิงห์มิวสิกครับ ก็มีเพลง
พี่พูดไปกำหัวไม่ทีละ
อ่า มีเพลงอ่ะอยู่สามเพลงนะครับ ผมเพลงแรกก็ชื่อว่าขุนดัน
อืม
แล้วก็คนเทิงฟ้านะครับ แล้วก็เพลงถุงยังชีพนะครับ ผมที่เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับผม
อ่า
เอางี้สักสักท่อนได้ไหม
ลองลอง sample
sample sample ถุงยังชีพ
อ่า ติดตามผลงานในเด้อครับผมผมครับ
ก็สวัสดีพี่พี่น้องบ้านนนเมืองทุกคนนะครับ ในในในอำเภอของโกสุมพิสัยนะครับ ได้ค่ะว่ามันเป็นปีแรกที่น้ำท่วมมาถึงน่ะปีปีปีที่แล้วเราน่าจะไปถัดอีกประมาณสองสามหมู่บ้านทางโน้นนะครับ แล้วก็อ่ะใครพิบัติวะเนี่ยแล้วก็มันปีนี้ก็มาถึงที่นี่เลยนะครับ ก็ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเลยน้ำลดไวๆนะครับ ผมไปไปโอริโอซิงเรคคอร์ดนะครับ วันนี้มาส่งกำลังใจให้พี่ๆบ้านโนนเมืองทุกคนนะครับ เห็นเห็นในโซนทางนู้นน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาเลยตรงศูนย์พัฒนาพัฒนาเด็กเล็กเหมือนกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนให้พี่ๆป้าๆพ่อแม่คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายทุกคนนะครับ ขอให้น้ำลดไวๆสู้ๆครับ
ครับพี่ครับ พี่โอพี่โอเอาเอาคนละอันพี่คนละอัน
เดี๋ยวช่วงนี้นะฮะก็เดี๋ยวถ่ายรูปนะฮะมอบของกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเอ่อลงถ่ายรูปรับมอบ
แล้วก็เราจะลง ลงเรือไปดูบรรยากาศน้ำท่วมกันนะฮะอ่ะ
พี่น้องชาวบ้านทุกคนนะครับ
พี่ออนเชิญครับ
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไป
พี่ออนเชิญข้างในนะครับพี่ออน
ที่ออกจากไกลกัน
โอ้สวนกันสันสันสัน
อันนี้แบ็คกราวด์ก่อน
เร็ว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 อ๋อเหรอครับครับ
ลดลงประมาณห้าสิบสามสิบห้าสิบเซนได้ครับ
ประธานวิชัย
ที่สองชาวบ้านมา
ตรงนี้ที่มันท่วมเราหนาก็คือมันติดหน้อง
เป็นน้องเป็นน้องประจำจังสี่เลยมึนมึน
เราลงไหว้.